สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เกม Blue Archive นะ ในคลิปนี้นะครับจะไปลงสอบประมวลผล เป็นสอบโจมตีสอบป้องกันขอไปนะครับสอบป้องกันนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว10หรือเปล่า11นี่แหละประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ข้อมูลก่อนนะ พื้นที่จะเป็นกลางแจ้งนะครับ เกราะศัตรูจะเป็นเกราะสีแดงนะครับ จะมีส่วนของทั้ง buff และ debuff นะ ก็คือ HP ของศัตรูเนี่ย จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ นักเรียนฝั่งเราที่เป็นตัวยืนแถวหน้านะครับ ก็จะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะ เพราะงั้นตัวแท้งยืนหน้าหลายๆตัวก็จะทำ damage ได้ดีนะครับ ต่อมานะครับเพิ่มค่าโจมตีและความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูนะอันนี้ก็เป็น buff ให้ศัตรู เพราะงั้นศัตรูก็จะตีแรงมากแต่ก็สอดคล้องกับที่ ตัว damage หลักจะกลายเป็นเอาแท้งมายิงครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกัน ทีมแรกนะครับผมใช้ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นลดคอร์สและ damage หลักจะเป็นเนรุบันนี่แต่เพื่อความง่ายในการ วน skill นะครับเอาลงแค่4มาถึงก็คอร์สนะครับ
給食部の特製おせちです。
ก็โดดได้เลย และวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบเกมนะครับ
真心いっぱいですよ。
แต่ถ้าในกรณีที่เนรุจะตายนะครับสมมุติเนรุจะตายนะ ก็เอาโคฮารุหิวเข้าไปนะครับ
おかわりならたくさんありますよ。
กระตุกมาก มันเยอะจัด แต่มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
気をつけてください。給食部の特製おせちです。
frame rate ร่วงรัวๆ
真心いっぱいですよ。給食部の特製おせちです。
เป็นอันจบทีมแรกนะครับ มาดูแต้มกันหน่อยแล้วกัน
ウォーミングアップにもなりゃしねえ。
เฮ้ย ก็แน่นอนนะครับเฮรุ ทีมที่2ผมต้องยืมเพื่อนนะครับ ก็คือยืมเนรูบันนี่มา ก็จัดแจง
私がいた方がいいだろう。
ตั้งต้น ก่อนครับ เลย อันนี้ก็ จะ คล้ายๆเดิมที่จริงก็เหมือนเดิมเลยแหละแต่ว่าเราไม่มีตัวลดคอสนะครับ จะเปลี่ยนเป็น ฮิมาริ buff ให้แทนแล้วก็ โมนะมาดูว่ามาคอยคุมเชิงถ้าเกิดในกรณีที่
興味深い結果ですね。
พลาด ครับก็ต้องมีตัวช่วยฮิว
無駄だ。
แล้วก็ผมก็จะวน
はい、この通り。
เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้รอบนี้จะวนช้าหน่อยแต่ก็พยายามยัดตัวเร่งคอร์สมาแล้วนะครับ เอริโน่แล้วก็ฮิมารินะ
してやる。はい、この通り。飴ならたくさんありますよ。
ออนวิ่งเร็วก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าจะได้มากรุ๊ปกันเร็วจะโดน จัดการได้เร็วขึ้น
びっくりし、ここを少し補強しておきましょう。
ต่อสักหน่อย
飴ならたくさんありますよ。この通り。してやる。びっくりしましたか？飴ならたくさんありますよ。はい、この通り。
กระตุกเหมือนเดิม
飴ならたくさんありますよ。興味深い結果ですね。
ชิปหายมีตัวหลุดแนวหลังให้มันไอ้นี่ได้ไหมโอเค
びっくりしました。してやる。
ยังกู้ได้อยู่
所詮この程度か。
แต้มสิ ประมาณนี้ ออกมาทีมที่3นะครับ ก็จะมีลดคอสแล้วก็ มีตัวแท้งหลายตัวเลยนะครับที่ยืนหน้า จะทำ damage ไปด้วยนะครับ จะเน้นไปที่แท้งที่สามารถทำ damage ได้อย่างเช่นฮารุกะนะครับที่ QEX แรง ประมาณหนึ่ง ด้วยที่ด่านมัน buff ให้ด้วยนะ
戦闘開始。
มาถึงผม
ちょっと。
กดคอร์สให้
先生の頼みでなかったら。
โฮชิโนะก่อนเลย
発見。
เร่งนะครับ จากนั้นปั๊บ
エンカウント。リンクします。あなたの狙いは発見。すべて把握します。
damage นั้น <laughs> เ
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
จาก ลดคอร์สให้ฮารุกะครับ
まったく。口に合うと良いのですが。
เดี๋ยว ประมาณนี้แหละ
死んでください、死んでください、死んでください。
ไถไปเลยนะ
ありがとうございます。死んでいこう。攻守、支援を。
คอร์สไว้นะครับ
先生の頼みでなかったら。
ก็ไถไปเหมือนเดิม
こういう時こそメンタル見つけました。あなたの狙いは
お客様のお見送りも
把握しました。
丁寧に。
คอร์ส
まったく。
口に合うと良いのですが。
キャッチ。発見。
お客様のお見送りも丁寧に。
どう？あなたの狙い十分受け取った。
นั่นจบ
みんなのおかげだよ。
แต้มสิ เอ๊ะไม่ขี้เหร่นะครับ นะ damage นะ มาดูผลรวมก่อน น่าจะ2 3 5หรือเปล่า ตัว2 3 6นะ ตามนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีด้วยครับ